จับได้อีกแล้วครับ โจรมาลักเหยื่อเฮา นี่ละศัตรูของคนใส่เบ็ดเนาะครับ นี่ละอันแรกเลย กินเหยื่อดีแฮงครับ ขึ้นกอข้าวแล้วมาดึงเอาเลยครับ นี่ เบิ่งปลาเข็งแม่นี่ติละครับ บุ้ย คือคักแน่แท้ พุ้นครับ หมายดงปลาหมอ เบิ่งครับ พุ้น พุ้น หมายดงปลาเข็งแล้วนี่ ผมว่า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านครับ มื้อนี้ผมพามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงครึ่งนี่แหละครับ เบ็ดก็ได้มา 45 หลังครับ เบ็ดก็เริ่มเสียไปเรื่อยเลยล่ะ จาก 50 หลัง เทิงถอนหายไปนำ มื้อนี้ก็มาในเหยื่อเด็ดคือเก่าครับ ขี้กันเดือนครับผม โอ้ แมงลิ้นหมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิลองใส่เบิ่ง เห็นเขาใส่ครับ นี่ละ หลังแรกเฮา ใส่นี่แหละครับ ก่อนหมู่ มื้อนี้เหยื่อก็ได้มาบ่หลายครับ โอ้ เสียงนกตูมครับ ต่ำโพด ไปครับ ครับผม สุดท้ายก็ใส่แล้วแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากำลังสิทุ่มหนึ่งครับ อีก 2-3 นาทีครับ เหยื่อผมก็ได้มาแล้วครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ได้คุณหมอมาสามแต้มครับ จุ่มน้ำเพิ่นก็เปื้อนแท้ สงสัยสิได้เป็นแนวกินแลงแล้วครับนี่ ไปครับ ผมสิย่างกลับ ถ้ามีโตมีแต้มเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ ไปครับ ครับผม โอ้ มื้อนี้มีแต่คุณหมอเลย คือคักแน่แท้ คุณหมอ คันได้ใหญ่ๆ นี่ โอ้ ไคแน่เด้ครับ คุณหมอนี่ <laughs> ไปครับ เก็บก่อน พุ้นครับ หมู่ผมเพิ่นก็ใส่มาทางพุ้น ยามมา จักหมานบ่หมาน แต่ว่าสำหรับผม ผมเอามาขังไว้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยผมสิพาไปยามครับ ได้คุณหมอมาสี่แต้ม สงสัยสิได้ปิ้งนะครับ ปิ้งกินข้าวเฮา ห่อข้าวห่อน้ำมาอย่างดีครับมื้อนี้ ครับผม เดี๋ยวเฮาจั่งไปลุ้นนำกันเนาะครับ ครับผม ผมสิพาไปยามเบ็ดเนาะครับ รอบแรกสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่หมาน หมู่ผมก็ได้แต่คุณหมอมาครับ จักสิเป็นจั่งใด ก็ทรงเงียบๆ อยู่ครับ จักสิคือบ่คือดอก แต่ว่าก็ไปลุ้นคือเก่าล่ะครับ พุ้นครับ เบ็ดผมทางพุ้นละ ไปครับ ตัวนี้ดีดขึ้นมาเกาะหญ้าอยู่ทางเทิงนี่ครับ สงสัยสิหลุด ไป เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับ หลังนี้เหยื่อก็ยังเหลือครับ เหยื่อยังอยู่ดีอยู่ โอ้ เบิ่งนี่เป็นแต่ปลาเข้ามาแฮงครับ นี่เข้ามานี่ครับ โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับ มาแล้ว แต้มแรกครับ โอ้ นี่ เหยื่อคายออกมาเลยครับ ลุ้นป่นครับผม นี่ครับ แต้มแรกของเรา รอบแรกครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเนาะครับ ปลดแล้วเฮาก็ใส่ไว้อีกคือเก่านี่แหละครับ ใส่เหยื่อใหม่ครับผม ไป เฮาไปลุ้นหลังต่อไปเนาะครับ เหยื่อก็ยังเหลือครับ ผมก็สิบ่ได้เอาลงเลิกปานใดนะครับ เพราะว่ากะปูหลายครับ มันหล่อนเร็วครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี่กะปูกินครับ หว่างหั้นนี่ ผมก็ได้ใส่เหยื่อใหม่แล้ว นี่ หลักฐานครับ โอ้ ครับ ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปเนาะครับ เหยื่อนี่ก็ต้องบอกว่ามันหล่อนไวครับ เฮาก็ต้องหมั่นเปลี่ยนเหยื่อ ใส่เหยื่อ ต้องหมั่นแน่ครับ เหยื่อนี่ หล่อนดุครับ ปลาเข็งปลาน้อยเล่นครับ บ่คือเหยื่อฮวก ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปเฮาครับ จับได้อีกแล้วครับ โจรมาลักเหยื่อเฮา นี่ละศัตรูของคนใส่เบ็ดเนาะครับ นี่ละอันแรกเลย กินเหยื่อดีแฮงครับ ขึ้นกอข้าวแล้วมาดึงเอาเลยครับ นี่ เดี๋ยวเสร็จเป็นแนวกินแลงแล้วครับนี่ ครับ นี่คุณหมอมาอีกแล้ว โอ้ยหนอ มื้อนี้ได้แต่คุณหมอครับ แต้มที่สอง เบ็ดผมก็เคิ่งหนึ่งแหละ ไปละเคิ่งหนึ่งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับผม เบ็ดเฮาก็ยามเบิดแล้วเนาะครับ ได้แค่สองแต้ม ปลาเข็งกับปลาค่อครับ เบ็ด 45 หลัง ถือว่าดีนะ ยังมีแต้มให้เห็นนะครับ เงียบแฮงมื้อนี้ เงียบคักครับ ไป เดี๋ยวเอาไปขังไว้ก่อนครับ เบิ่งปลาเข็งแม่นี่ติล่ะครับ บุ้ย คือคักแน่แท้ พุ้นครับ หมายดงปลาหมอ เบิ่งครับ พุ้น พุ้น หมายดงปลาเข็งแล้วนี่ ผมว่า ถืกแต่ปลาเข็งครับมื้อนี้ เห็นปลาดุกตัวหนึ่งหลุดจ่อยครับ เก็บก่อนครับ ครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับ ถืกปลาขาวครับ อย่าหลุดเด้อ โอ้ ตัวงามครับ โอ้ นี่ โอ้ 3 นิ้วอยู่ครับ ปลากำลังกินครับ รอบดึกๆ เอาครับ เก็บครับผม เบิ่งปลาตัวนี้ครับ หัวคือเหลือนเบิดแนวนี้ นี่ครับ สงสัยกะปูมากินเด้นี่ บ่ซั้นก็งูครับมาเล่นนี่ งูมันหนีก่อนนี่ มันกินทั้งหัวนี่ครับ เอา เก็บก่อนครับ หมู่ว่าให้กู้เบ็ด ผมก็กู้เลยครับ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยคือปานใด บ่เป็นตาอยู่ ก็เลยกู้ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นรอบกู้เบ็ดนะครับ พุ้น ผมก็ใส่ขึ้นไปพุ้น กู้ลงมา ปลาดุกก็หลุดไปสองตัว แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ ปลาดุก ไปครับ ไปกู้เบ็ด ครับ สำหรับคืนนี้ก็บ่ค่อยเป็นไปตามแผนปานใด แนวกินก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเลยครับ ไป รอบนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดนะครับ เหยื่อขี้กันเดือน หรือว่าคนมาใส่ดุบ่ หรือจั่งใด ถืกกะเอาเจาะไอ้แจะครับ มีแต่ปลาเข็ง นี่ปลาค่อก็ได้ไปสองตัว นี่ตัวหนึ่งครับผม สงสัยงูมากินครับ หัวเหลือนเบิดครับ เก็บครับ อ้าว มีแต้มให้เบิ่งอีกอยู่ครับ โอ้ รุ่นนี้แหละครับ ปลาแถวบ้านผม ครับผม เก็บครับ เบ็ดเฮาก็ยังกู้บ่ทันเบิดครับ เห็นดิ้นบ่หั่น จักแม่นบ่แม่น อู้ หลุดไปแล้วครับ อู้ หลุดครับ หลุดหลายตัวแฮงมี เทิงปลาดุก ปลาดุกก็สอง ปลาเข็งก็ โอ้ หลุดหลายครับ หลุดต่อหน้าต่อตานี่ครับ ครับผม เบ็ดผมก็กู้เบิดแหละ โอ้ พี้หลังหนึ่ง โอ้ เกือบลืมครับ ใครอยู่บ่ลืม ครับ เดี๋ยวผมสิไปสรุปให้เบิ่งอยู่เฮือนว่ามื้อนี้สิได้น้อยได้หลายปานใดครับ สิพอได้อยู่ได้กินบ่ มาหาใส่เบ็ดรอบนี้ครับ ครับผมก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะ นี่ครับผลงานมื้อนี้ ขี้ร้ายแฮงครับ เบ็ดเสียอีกหลังหนึ่งมื้อนี้ แต่ว่าปลาเข็งนี่ตัวงามแฮงครับ หลุดก็หลายตัวครับ ปลาดุกบ่ได้เลยสองตัวนะ หลุดครับ นี่ผลงานมื้อนี้ สมาไปเลาะซื่อๆ ครับ กับฝนตกแน่ครับมื้อนี้ ในคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ